เปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่อไปนี้ว่ายาวกว่ากันอยู่เท่าไร เชือกยาว สี่ เมตร ไม้ไผ่ยาว สาม เมตร ริบบิ้นยาว สอง เมตร ในการเปรียบเทียบความยาว เราจะทำการเปรียบเทียบสิ่งของสองอย่างนะคะ ถ้าเราต้องการเปรียบเทียบความยาวของเชือกกับไม้ไผ่จากภาพนะคะ เชือกกับไม้ไผ่ สิ่งใดยาวกว่ากันคะ ก็คือ เชือก เชือกเป็นยังไงคะ เชือกยาวกว่า ยาวกว่าอะไรคะ ยาวกว่าไม้ไผ่ ยาวกว่ากันเท่าไร เราก็จะนำจำนวนที่มากกว่าตั้ง แล้วก็ลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่า เชือกยาว สี่ เมตร ไม้ไผ่ยาว สาม เมตร สี่ เมตร กับ สาม เมตร จำนวนใดมากกว่าคะ ก็คือ สี่ ใช่ไหมคะ เราก็จะนำ สี่ ลบด้วย สาม สี่ ลบด้วย สาม ทำการลบเลขค่ะ สาม แล้วนับให้ถึง สี่ สาม แล้ว สี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ หนึ่ง เราก็จะตอบว่าเชือกยาวกว่าไม้ไผ่ หนึ่ง เมตร แล้วระหว่างเชือกกับไม้ไผ่สิ่งใดสั้นกว่ากันคะ สิ่งที่สั้นกว่าก็คือ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เป็นยังไงนะคะ ไม้ไผ่ สั้นกว่า สั้นกว่าอะไรคะ สั้นกว่าเชือก สั้นกว่ากันเท่าไร เราก็จะทำวิธีลบนะคะ ก็คือนำจำนวนที่มากกว่าก็คือนำสี่ ลบด้วยสาม ก็จะเท่ากับหนึ่ง เราก็จะตอบว่าไม้ไผ่สั้นกว่าเชือก หนึ่ง เมตรเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่อไปนี้ว่ายาวกว่ากันอยู่เท่าไร เชือกยาว สี่ เมตร ไม้ไผ่ยาว สาม เมตร ริบบิ้นยาว สอง เมตร ในการเปรียบเทียบความยาว เราจะเลือกสิ่งของสองอย่างเพื่อเปรียบเทียบกัน เราอาจจะเปรียบเทียบความยาวของเชือกกับริบบิ้น จากภาพนะคะ เชือกกับริบบิ้น สิ่งใดยาวกว่าคะ ก็คือ เชือก เชือกเป็นยังไงคะ เชือกยาวกว่า ยาวกว่าอะไรคะ ยาวกว่าริบบิ้น ยาวกว่ากันเท่าไร เชือกยาวสี่เมตร ริบบิ้นยาวสองเมตร สี่เมตรกับสองเมตร จำนวนใดมากกว่าคะ ก็คือสี่ เราก็จะนำสี่ลบด้วยสอง สี่ลบด้วยสอง ทำการลบเลขค่ะ สองแล้วนับให้ถึงสี่ สองแล้วสาม สี่ เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีกสอง เราก็จะได้ว่าเชือกยาวกว่าริบบิ้น สองเมตร แล้วระหว่างเชือกกับริบบิ้นสิ่งใดสั้นกว่าคะ ก็คือ ริบบิ้น ริบบิ้นเป็นยังไงคะ ริบบิ้นสั้นกว่า สั้นกว่าอะไรคะ สั้นกว่าเชือก สั้นกว่ากันเท่าไร เราก็จะนำจำนวนที่มากกว่าก็คือนำสี่ลบด้วยสอง สี่ลบด้วยสองเท่ากับสอง ก็จะได้ว่าริบบิ้นสั้นกว่าเชือก สองเมตร เปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่อไปนี้ว่ายาวกว่ากันอยู่เท่าไร เชือกยาวสี่เมตร ไม้ไผ่ยาวสามเมตร ริบบิ้นยาวสองเมตร ในการเปรียบเทียบความยาว เราจะเลือกสิ่งของสองอย่างนะคะ เราอาจจะทำการเปรียบเทียบความยาวของไม้ไผ่กับความยาวของริบบิ้น จากภาพไม้ไผ่กับริบบิ้นสิ่งใดยาวกว่าคะ ก็คือ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เป็นยังไงนะคะ ไม้ไผ่ยาวกว่า ยาวกว่าอะไรคะ ยาวกว่าริบบิ้นยาวกว่ากันเท่าไหร่ สามเมตรกับสองเมตร สามกับสองจำนวนใดมากกว่าคะ สาม เราก็จะนำสาม ลบด้วยสอง สาม ลบด้วยสอง ทำการลบเลขค่ะ สองแล้วนับให้ถึงสาม สองแล้ว สาม เหลือ หนึ่ง ก็จะได้ว่าไม้ไผ่ ยาวกว่าริบบิ้น หนึ่งเมตร แล้วระหว่างไม้ไผ่ กับริบบิ้นสิ่งใดสั้นกว่าคะ ก็คือ ริบบิ้น ริบบิ้นเป็นยังไงคะ ริบบิ้นสั้นกว่า สั้นกว่าอะไรคะ สั้นกว่าไม้ไผ่ สั้นกว่ากันอยู่เท่าไร ก็นำจำนวนที่มากกว่าก็คือนำสาม ลบด้วยสอง สามลบด้วยสองก็เท่ากับหนึ่ง เราก็จะตอบว่าริบบิ้นสั้นกว่าไม้ไผ่ หนึ่งเมตร
Another time.